ทำไมใส่เสื้อแต่ตัวเดิมๆคะเห็นใส่บ่อยอ่ะอีดอกทอง ซื้อใหม่ทุกวันมีปัญญานี่ตัว 1,500จะเอาที่ไหนเนี่ยมาซื้อใหม่ทุกวัน ก็ซื้อมา ที10ตัวก็ใส่ไปเลย3 ปี ดอกทองพูดมากดูฟรีแล้วยังพูดมาก อีสัตว์ซื้อของก็ไม่เคยซื้อของ ดูฟรีแล้วยังพูดมากอีสัตว์ ให้ใส่เสื้อผ้าเปลี่ยนทุกวันจะเอาที่ไหนเอาเงินที่ไหนไปซื้อ อย่างดาราที่ดิจิตอลทีวีนั่นน่ะเขามีร้านเสื้อ เขาจะมีฝ่าย costume ไปขอยืมชุดใส่เสร็จแล้วก็เอาไปคืนอันนี้เราต้องซื้อขาดเราไม่มี costume ไปหาเสื้อผ้ามาให้ อีสัตว์พูดมาก ตอบตรงดีไหมล่ะไม่มีเงินซื้อ เอาเงินไปแดกข้าว โอ้โหดูฟรียังเรื่องมากทำไมใส่ซ้ำทุกวันเอาตรงไหมล่ะอีดอกทองไม่มีเงินซื้อค่ะ เงินเอาไว้แดกข้าวค่ะ